ไม่ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นมหากรรมลดราคาของ Mercedes-Benz หรือเปล่า เพราะว่าเขาลดราคาทีละรุ่น
ครับ
แต่เรียงมาหลายๆรุ่น
ครับ
เราเห็นราคาที่ลดเนี่ย คราวนี้ไม่ใช่รถผู้บริหารใหม่น้อยละ
ครับ
เป็นรถใหม่มือหนึ่งป้ายแดงเลย
ถูกครับ
นะฮะแล้วลดเยอะด้วย
ครับ
ลองไปดูรายละเอียดดูครับ
ครับ
ช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับ พี่หลามมี สาม ช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆ และถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศ ฝากกดซับกดติดตามทั้ง สาม ช่องเลยนะครับ เอาไปดูกันต่ออ่ะ
เริ่มผมผมขอเริ่มที่มหากรรมนี้ที่รถที่ถือว่ามีส่วนลดมูลค่าสูงที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาใช้คำนี้ดีกว่า
<laughs> ครับผม
เพราะว่ารถที่ผมกำลังพูดถึงคันนี้ครับ รวมส่วนลดแล้วลดสูงสุดตั้งแต่ณวันเปิดตัวนะ ถึงวันนี้ลดสูงสุดถึง สามล้านสองแสนหนึ่งหมื่น บาท
เราไม่เคยเห็นรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนที่ลดสามล้านสองแสนนะ อันนี้มันโหดมากจริงๆ มันคือ
รถโหดจะกดกันมา
Mercedes EQS ห้าร้อย นะฮะ
ครับ
นะฮะ ตัวไฟฟ้าตัวใหญ่สุด
ครับ ใช่ครับรุ่นประกอบในประเทศถือเป็นรถไฟฟ้าตระกูลรถไฟฟ้าคันแรกรุ่นแรกที่ประกอบในประเทศไทย
นะฮะ ครับ ครับ
ที่ Mercedes-Benz เคยโฆษณาเลยตอนตั้งแต่วันเปิดตัวเนี่ย รุ่นแรกเลยนะ ประกอบเมืองไทยแล้ว
ราคาตั้งของรุ่นนี้คือเจ็ดล้านสองแสนนะฮะ
บาท ครับ
ก็ลดไปสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นบาท เหลือสี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
ครับ คุณจะได้รถไฟฟ้าที่สามารถวิ่งได้ไกลสุดตามมาตรฐาน ยู แอล ที พี เนี่ย เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรนะฮะ
อ่าฮะ
กับประสิทธิภาพของ สอง มอเตอร์ สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า แรงบิด แปดร้อยยี่สิบแปด นิวตันเมตร กับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยแปดจุดสี่ กิโลวัตต์อาว
ครับ
อืม
สี่ล้านหนึ่งเนี่ย
สเปคเต็มนะ
สี่ล้านหนึ่งเนี่ย
ไม่ได้ถอดอะไรออกนะ
คนที่เพิ่งซื้อไปเนี่ยนะฮะ สมมติจบงานนี้ไปแล้วมีใครซื้อไปเนี่ย ผมอยากรู้รายชื่อสักนิดหนึ่ง
ครับ
แล้วผมจะปล่อยให้เขาขับสัก สามสี่ ปี
ครับ
แล้วผมจะไปรอตอนเขาปล่อยออกขายเป็นมือสอง ปล่อยมือสองมาเนี่ย สักล้านห้าล้านหกเนี่ยนะฮะ ผมจะซื้อนะ เพราะผมชอบนะ EQS ห้าร้อย อ่ะ
อ้าวคนขับเองชอบ
ผมขับแล้วชอบ
คนขับแล้วชอบนะฮะ
ผมขับแล้วชอบ มันเป็นรถที่ดีมาก
คือ คือเป็นรถ รถที่เขาเรียกทลายข้อจำกัดหลายอย่างครับหนึ่ง
ครับ
เรื่องของเขาเรียกขนาดตัวรถ
อืม
ความ โอ อาร์ ความทันสมัยนี่คือมาเต็มจอแบบ
ใช่
จอเกือบห้าสิบนิ้วอะคุณผู้ชมครับ รถอะไรจอเยอะขนาดนั้นใหญ่โตข้างในรถ
นั่นน่ะสิ
แล้วสำคัญก็คืออย่างที่บอกว่ามอเตอร์คู่ ขับสี่ก็ได้เรื่องเขาเรียกเรื่องสมรรถนะสูงอยู่แล้ว
ใช่
บวกกับหลายๆคนกลัวรถไฟฟ้าชอบบอกว่าวิ่งได้น้อย นี่เจ็ดร้อยสองกิโลเมตรนะครับ
อ่า
เรามา
ใช่
test แล้วหกร้อยขึ้นนะ ยืนพื้นที่หกร้อย
เราก็หวดไปสุไหงโกลกอะไรกันมา
อ่านี่ก็พาไปแล้วที่หลังเองก็ไปสำรวจทางไปอะไรมา
<laughs> ฮะ
คือเรียกว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ขับดีด้วย รถไฟฟ้าที่อัตราเร่งดี วิ่งได้ไกล
ครับ
ชาร์จน้อย แล้วก็ชาร์จไวด้วย
ใช่ ขับสนุก
ครบ
คันใหญ่นั่งนุ่ม
ครับ แต่แต่ราคาตอนแรกอ่ะค่อนข้างโหด เพราะว่าในในในชื่อของ
เจ็ดล้านนี่มันโอ้โห
EQS เนี่ย
อ่า
มันเทียบคลาสก็คือ S Class
ใช่
ถือว่าเป็นพี่ใหญ่สุดในในในค่ายของ Mercedes
ครับ
ซึ่ง ณวันนั้นราคามันค่อนข้างสูง แต่ราคาใหม่นี่สิครับ ต้องบอกว่าหลังจากผ่านการเปิดตัวมาประมาณ
อืม สี่ล้านหนึ่งเนี่ย
คันนี้ผมจำไม่ผิดประมาณสองปี
ครับ
ที่เปิดตัวออกสู่ตลาดเนี่ย
ใช่
สองปีคุณสามารถซื้อรถป้ายแดงในราคารถพิเศษ
ส่วนหนึ่งก็คือจากข่าวคราวที่ทุกคนทราบกันดีว่าทาง
ครับ
Mercedes เยอรมันเนี่ย น่าจะยุบลายที่เป็น EQS
เรียกเป็นภาษาไทยแบบฮีทเขาเรียกว่าตัดสินใจไม่ไปต่อ
ไม่ไปต่อ คือเขาเล็งแล้วว่า
ครับ
เปิดอนุกรมใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันมันไปได้ไม่ดี
คือการแชร์แพลตฟอร์ม
อืม
กับรถที่มีอยู่ในตระกูลเดิมเนี่ย แต่ไม่ใช่หมายความว่าเขาเลิกผลิตรถไฟฟ้านะครับ Mercedes-Benz ยังผลิตรถไฟฟ้าอยู่ แต่เขาอาจจะค้นพบว่าการแชร์แพลตฟอร์มกับรถในตลาดหลัก
ฮะ
มันอะไรอ่ะมัน
ทำราคาง่ายกว่า
อ่ามันราคาง่ายกว่า แล้วมันเดินจุดคุ้มทุนง่ายกว่า
ใช่
ซึ่งทำให้เขาออกมายืนยันชัดเจนว่าแก๊ง อี คิว อ่ะเขาไม่ไปต่อแล้ว
ใช่ แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยจะมาในชื่อรุ่นปกติเลยอย่างซี
อ่า ครับ
แอล เอ เงี้ย
อ่า
ซี แอล เอ ก็จะกลายเป็นไฟฟ้าไปเลย
ใช่
อ่านะฮะ
นะฮะก็จะบอกว่าเขาก็เรียกว่าเป็นการแชร์แพลตฟอร์มอ่ะ
มีข่าวว่า
ครับ
ซี แอล เอ เนี่ยที่มาเป็นไฟฟ้าเนี่ยจะมีตัว Shooting Brake ด้วยครับ
ผมอุตส่าห์ไม่พูดเลยผมอุตส่าห์ไม่พูดกาคน
เฮ้ยผมได้ข่าวมา
กาคนข้างๆจะเซอร์ไพรส์เพราะว่าได้ข่าวว่าเขาจะมีมีชื่อนี้กลับมาครับเขาบอกว่า
Shooting Brake จะ comeback
ชื่อก่อนหน้านี้เขาบอกอะไร Shooting Brake มันจะหายสาบสูญไปแล้วเลิกแล้ว
ไม่มีแล้วเออไม่มีแล้ว กลับมาอีกครั้งหนึ่งโอ้ย
นะ
เจ็บหลัง
ข้างๆผมก็ดีใจ
เจ็บหลังเจ็บหลัง อุตส่าห์จะเท่ซะหน่อย
รุ่นสุดท้าย
นะฮะอ่ะ
<laughs> อ่ะแต่ก็บอกว่ายังไม่จบครับคือ
ต่อมายังไม่จบแค่นี้
EQS เนี่ยที่เปิดก่อนเพราะว่าส่วนลดค่อนข้างดุเดือดสุด
อ่า
ถัดมาอ่ะมาเล็กหน่อยมาสู่คลาส EQE
ครับ
EQE ที่ถือว่าบ้านเราก็เปิดตัวตามมาเร็วๆนี้กับอ่ามอเตอร์เดี่ยวขับหลัง
ครับ ครับ
ราคาค่าตัวตอนเปิดตัว สามล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท
ครับ
Mercedes-Benz ไม่ขาย
ครับ
ณวันนี้ประกาศราคาใหม่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท
ครับ
ซึ่งเท่ากับส่วนลดประมาณหมื่นล้านกับ แปดหมื่น บาท
ลดเป็นล้านกับแปดหมื่น
ครับ
ซึ่งบอกเลยนะว่า EQE สามร้อย ตัวนี้นะฮะ
ครับ
เหลือสองล้านแปดเนี่ย
อือฮึ
อย่าไปซื้อรถจีนเลย ซื้ออันนี้เถอะ <laughs> ผมว่าดีกว่าเยอะเลย
ก็ก็จัดเต็มอ่ะ
นะน่าใช้กว่าเยอะเลย
ถูกต้องครับก็คือคุณก็ได้รถมาตรฐาน Mercedes-Benz กับส่วนลดที่ถือว่าน่าสนใจมาก
นะ ใช่
แล้วประกาศราคาเดียวเป็นวันพายอยู่แล้วเนี่ยทั่วประเทศก็คือสามารถเข้าไปดูที่โชว์รูม
ใช่
ใกล้บ้านท่านได้เลย
ตัวนี้ก็คุ้มนะ ใช้รอคนซื้อไปใช้สักสี่ปีแล้ว
ใจเย็น
ออกมาเป็นมือสองเนี่ย
ใจใจใจเย็น
เหลือล้านต้นน่ะ
ใจเย็นเชียร์ให้คนเขาซื้อมือหนึ่งก่อนนี่ก็รอมือสองอยู่คนเดียวเลย
มันก็มีอยู่แล้ว มันต้องมีคนซื้ออยู่แล้วไง คือราคานี้มันขายได้อยู่แล้ว
อ่า
แล้วผ่านไปสักสี่ปีแล้วเขาเทรดออกนะ แล้วไปซื้อคันใหม่
นะ พอพอ
แล้วเราไปโฉบ
พอ
รถรถไฟฟ้าสี่ปี แบตยังเหลืออีกตั้งหกปี
พอเราพอเราพูด EQE ก็สนใจ EQE ขึ้นมาอีกงั้นเอาอีกคันครับ EQE เหมือนกันครับ แต่เป็นเวอร์ชัน เอส ยู วี
อ่า
EQE สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก เอส ยู วี คือรถที่ทรงรถตรวจการนะฮะเขาเรียกว่าได้เขาเรียกอนุกรมเดียวกับ
ครับ
EQE เหมือนกับ EQE เมื่อกี้รุ่นซีดาน แต่ว่าอันนี้ยกสูงเป็นรถ เอสยูวี
ยกสูง ยกสูง
อ่าฮะมาพร้อมเรียกว่าราคาส่วนลดใหม่ครับ
ฮะ
คือจริงๆ EQE ตัว สามห้าศูนย์ เอส ยู วี มันจะมีหลายรุ่น จะมีตั้งแต่ Electric Art
ฮะ
AMG Line และ AMG Dynamic ซึ่งก็จะต่างในเรื่องของออปชัน
ฮะ
ชุด body part
ครับ
ให้สปอร์ตขึ้นอาจจะธรรมดาหรือตัวสปอร์ตเลือกกันไป
อืม
ซึ่งราคาก็จะมีส่วนลดแตกต่างกันไปครับ
ครับ
ส่วนลดสูงสุดในกลุ่มนี้ก็คือหนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นบาท
ใช่
ซึ่งอ่าว่าราคาใหม่แล้วกัน จะได้ไม่งง
อืม
ราคาใหม่ครับ รุ่นเริ่มต้นสามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทใน EQE สามห้าศูนย์ เอส ยู วี Electric Art
อืม
แล้วถัดมา EQE สามห้าศูนย์ เอส ยู วี AMG Line ออปชั่นมากขึ้นนิดนึง
อืม
สามล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท ก็เพิ่มขึ้น ห้าแสนบาท
ครับ
นะฮะแล้วสูงสุดต่างกันอยู่แสนเดียว EQE สามห้าศูนย์ เอส ยู วี AMG Dynamic
น่ะ
สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท
ครับผม
ครับ ก็ถือว่า
อันนี้ก็ลดเยอะหนึ่งล้านแปด
อ่า
ลดล้านแปดแล้วก็ตัวถังของ EQE เอส ยู วี เนี่ย มันจะมันจะใหญ่กว่า
ครับ
จี แอล ซี ไหม
ครับ
ประมาณ จี แอล อี ได้ไหม
ประมาณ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 ใหญ่ที่คาดหนึ่ง
อ่าประมาณจี แอล อี ก็คือจะเป็น เอส ยู วี ทรงใหญ่นะ คันใหญ่
อ่า ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วถ้านั้นยังไม่พอ
ยังมีอีกเหรอครับ
ยังมีครับ แต่คราวนี้เปลี่ยน เปลี่ยนจาก Mercedes-Benz เป็น Mercedes เอ เอ็ม จี
เฮ้ย เดี๋ยว
Mercedes เอ เอ็ม จี แต่ในรหัส EQE ห้าสิบสาม
EQE ห้าสิบสาม ก็ลด
ลดครับ
ว้าว
ลดส่วนลดเนี่ย ในรุ่นนี้คือลดไปหนึ่งล้านกับหกหมื่นบาท
โอ้โห
ลดแรงไฟฟ้าตัวเจ็บที่มีพละกำลังแรงม้าเหมาะจากมอเตอร์คู่เนี่ยหกร้อยยี่สิบห้า แรงม้ากับแรงบิดหย่อนพันนิดเดียวครับ
ครับ
เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
ฮะ
ศูนย์ถึงร้อยใน สามจุดห้า วิ เราก็พาพี่หลามมา warp speed กันไปแล้วตอนก่อนที่มา
ครับ
test กันเนี่ย
ครับ
มาพร้อมค่าตัวใหม่ครับสี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาท
จากห้าล้านเก้าเนี่ยเหลือสี่ล้านแปดลงมาเยอะเลย
ดูเดือดไหมนี่เขาเรียกแก๊งมหกรรมตระกูล
ถือว่าใช้ได้
อี คิว ที่ถือว่าราคาใหม่รถใหม่ป้ายแดง
นะฮะ ก็เป็นการส่งท้ายแหละ ส่งท้ายตระกูล อี คิว อ่ะนะฮะ
สามารถดูได้ที่โชว์รูมของ
ระบายสต็อกออกไป
Mercedes-Benz ใกล้บ้านท่าน เพราะว่าบอกแล้วว่าเขาประกาศว่าเป็นราคา one price
นะฮะ
คือราคาเดียวเท่ากันหมดไปดูได้เลยที่ไหนก็ได้
ฮะฝากบอกนิดนึง ใครซื้อไปก็ขับสี่ปีแล้วส่งข้อความมาบอกผมนิดนึง
ครับ นี่กันรอ
ขายเท่าไหร่
นี่กันรอเขาเบื่อกันตลอดเลย
เอาโอ้ยรถราคามือสองดีๆเลยชอบ
อ่ะ ไปครับ